มันจากไปแล้วมันจากไปแล้วมันจากไปแล้ว
ไหนเนี่ย
กูอยากได้สไนอ่ะ
ไปหลังพุ่งไปหลังได้ไหม
พุ่งแล้วพุ่งแล้ว
ไม่อยู่
สไนมันวินวอล์กอะ
คิงไปคิงไปคิง ไปคิงไปคิงไปคิง
เฟิร์ส
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฟิร์สหาเฟรเลนก่อนนะ โอเค
อะไรอะไร
ไปคิงไปคิงมีใครเห็นไปคิงไหม
อะไรเพื่อน อะไรเพื่อน เฮ้ย
ไอ้เชี่ย
โอ้โห
เขารอจังหวะนี้นี่เอง
โอ้โหไอ้เหี้ย
ตีสู้ได้นะ
สู้ได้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 
เรียกมันไป
เกิน
ตายอยู่ดีมั้ง
ไปไปอีกนิดเดียว
ผม sniper
จริงไหม
สไน
อยู่
หลังได้
วับละวับละ
หนึ่งวิ
อะไรของแม่ง อะไร ที่เขาจะเอาแต่ผมเว้ย เครียดแค้นอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ปิดก็ได้
เอาทำไมไม่กดอะเพื่อน
โดนไอ้เหี้ยนั่น โดนไอ้เหี้ยนั่น คือโดน
sniper ตีอยู่ข้างหลัง
โอ้โหเสียดายที่ผ่ายแล้ววะ
เอ
ไม่คือกูโดน
กูต้องไปจี้เอิร์ธแล้วเนี่ยทางเงี้ย
กูอติ
ขาดร้อยเดียว
อุ้ยสวยเติร์ก
โอ้ย
เฮ้ย
เกือบ
ไม่มีหนึ่งวิ
เฮ้ยต่อได้นะ
ห้าวิเก้า
ไปล่าง
ต่อได้นะ
วิเก้าวิ
ไปล่าง
หนึ่งวิ
ไอ้นี่จะหนีแล้ว
มา มากูมีเฮลเบิร์ดไอ้เหี้ย
กลางกลาง กลางไม่กระโดดสองอย่าง
กูเสียเกินนะ
เสียเลย
ถ้าเสียเกิดมึงต้องโลอ่ะ ก็เดินเดิน
พี่ถือได้ป่ะสิ พี่มีเกิดป่ะ
อ่า
แป๊บนึงแป๊บนึงนี่ล็อกอันนี้แล้ว
นะ นี่ไงว่าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยที่มาอย่างเงี้ย
หายแล้ว
ผมมีเกิด
เชี่ยดิสอาร์ม ไปไหน
อาม
เลดคิงเลดคิง
กูได้
แอมฟอลโล่ให้หน่อย
หาย
หนึ่ง ดิดามเดี๋ยวดิดามไม่ให้ เฮ้ย
ไอ้ที่อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
โอ้
ไอ้สู้ได้สู้ได้สู้
โอ้